วันนี้นะคะชาก็อยู่ที่ประเทศใต้หวัน ถ้าเกิดมีพื้นที่ว่างๆแล้วจะเอาอะไรเนี่ยไปใส่ได้บ้างนะแล้วก็อีกไอเดียหนึ่งนะคะที่ใต้หวันเนี่ยมีกันเยอะมากๆลานจอดรถเก็บเงิน อันนั้นนะคะคือจำนวนที่ว่างนี่สามารถได้ทั้งแบงค์เหรียญนะคะสองอย่างเลยเดินมานะคะเจออีกแล้วโอ้มันเยอะมากจริงๆที่นี่เป็นอะไรที่ฮอตมากๆ สวัสดีค่ะ ชาจาก Catcarwash นะคะวันนี้นะคะชาก็อยู่ที่ประเทศใต้หวันเนาะหลายคนเนี่ยถามมาบอกว่านอกจากไอ้ธุรกิจที่แบบว่าล้างรถหยอดเหรียญแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีพื้นที่ว่างๆแล้วจะเอาอะไรเนี่ยไปใส่ได้บ้างนะคะวันก่อนน่ะชาก็มีทำคลิป TikTok ไปแล้วเนาะก็สามารถใส่ได้ทั้งเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญตู้กาแฟหยอดเหรียญนะคะแล้วก็อีกไอเดียหนึ่งนะคะที่ใต้หวันเนี่ยมีกันเยอะมากๆคือนี่เลยลานจอดรถเก็บเงินดูไม่มีอะไรมากเลยนะคะก็คือมีป้ายเนาะแล้วก็มีพื้นที่โล่งๆแล้วก็มีตัวไม้กั้นนะคะเพิ่มเติมคือเวลาที่ใช้บริการนะคะก็จะขับรถเนี่ยเข้าไปเห็นป้ายตรงนั้นไหมคะนู่นอันนั้นนะคะคือจำนวนที่ว่าง14คันตอนนี้นะคะมีว่างอยู่14คันเวลาที่เราขับรถเข้าไปนี่เนาะตัวช่องก็จะนับจำนวนรถนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์ติดอยู่แต่ละล็อกเนาะว่าตอนนี้เหลือทั้งหมดกี่คันมีกล้องจับป้ายทะเบียนนะคะติดอยู่เวลารถเข้าไปปุ๊บเนี่ยไอตัวจำนวนนะคะก็จะลดลงทีนี้เนี่ยเวลาออกแล้วจะดูว่าคิดเงินยังไงนะคะก็มาดูที่นี่เลยนี่เขาจะมีตู้แบบนี้อันนี้คือ emergency นะคะเผื่อฉุกเฉินแบบเกิดเหตุไม้กั้นตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะกดตัวนี้ได้เลยและทีนี้ตัวเครื่องนี้นี่สามารถได้ทั้งแบงค์เหรียญนะคะสองอย่างเลยวิธีทำก็มากรอกป้ายทะเบียนตรงนี้เนาะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยหรือว่าถ้าเรามี member เราก็สามารถทาบบัตรได้ก็เป็นยังไงคะอีกหนึ่งธุรกิจถ้าใครเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรนอกจากล้างรถหยอดเหรียญนะคะก็สามารถทำตัวลานจอดรถหยอดเหรียญแบบนี้ได้เนาะก็เรียกว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับนักลงทุนที่มีพื้นที่ว่างเนาะนอกจากล้างรถหยอดเหรียญเนี่ยเราก็สามารถทำลานจอดรถหยอดเหรียญแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างลานจอดรถหยอดเหรียญนะคะอันนี้เรียกว่าใหญ่มากๆเนาะชื่อว่าอะไรนะ Time Parking โอ้โหใหญ่มากจริงๆนะคะตรงนี้เนี่ยเขาไม่มีอะไรเลยนะคะเขาก็มีแค่แบบไม้กั้นแล้วก็มีตัวนี้ล้อมเป็นเสารั้วเนาะโอ้ยอันนี้อะไร Clothes Recycle Bank ใครมีเสื้อผ้าไม่ใช้นะคะเอามาใส่ตู้นี้ได้เลยนี่เหมือนเดิมค่ะเขาก็มีทางเข้าไปมีกล้องจับรถแล้วก็เข้าออกเห็นไหมคะปูริเย่แล้วมีเยอะมากๆเดี๋ยวเราเดินไปดูอีกดีกว่ามีที่ไหนอีก นี่เดินมานะคะก็เจออีกแล้วนะคะบอกเลยแค่ข้ามหัวถนนเองนะโอ้โหเยอะมากๆ แล้วสำหรับใครนะคะที่สนใจลานจอดรถหยอดเหรียญแบบนี้ แต่ว่าไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปจ้างเจ้าไหนทำสามารถ inbox มาหา Catcarwash ได้นะคะ Catcarwash นะคะ นอกจากจะทำตัวล้างรถหยอดเหรียญแล้วตัวลานจอดรถระบบแบบนี้เราก็รับทำเหมือนกันนะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ